โหเยี่ยมมายากมาก โอ้โห54อ๋อไม่เอาอ่ะอยากได้คีย์1,000 เมตรจะเอาอยู่ไหมเนี่ยไปรัวๆนะ อีกนอเลซิคีดาม6เปอร์ ไม่เอาไม่ใช่อันที่เราต้องการ เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะฮะ สำหรับอันนี้นะ โอ้18ไอ้ที่คีย์18มาง่ายนะ โอ้โหมาบ่อย18เลยอะ คีดำมา หรือว่าแบท2ไม่พอ3ไปอะ3ไป นี่มา ป๊าบมา36อย่างไกลละไกลละ อีกหน่อย6เปอร์อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่มาบ่อยอยู่นะมา2รอบเลยนะ ตอนนี้36ครับ ยังนะ จนกว่าจะหมดนะสำหรับ stream นี้นะครับจนกว่าจะหมดนะ โอ้โหคิดแค่54เหลือกี่เมตรวะ หมดไปแล้วฮะ100 กว่า54นะฮะ ขอม่วงขอคีดาขอแค่คีดาเลยอธิบายนิดนึงว่าทำไมก่อนถึงมาหาอันนี้เราต้องการคีดาครับน้อยสุดคือ9น้อยสุดนะฮะน้อยสุดคือ9มากสุดคือ36นะขอมาสักอันเดียวแค่นั้นแหละขอคีดามาคือจบจริงๆ โอ้โหแต่ ATK มาบ่อยนะ ทะลุคีเนี่ยมาแล้วนะครับผมมาไป2รอบนะแต่มันไม่ใช่อันที่เราต้องการยังไงล่ะ K 36นี่36มาบ่อย ส่งดีนะหรือเปล่าวะ คือแบบ โอ้โหทะลุคี6เอ้ยแต่มา3นะมา3รอบนะปกติเราสุ่มที่ผ่านมาไม่เคยได้นะฮะ ต่อไป หมดแล้วหมดแล้วแบตหมดแล้ว มา ขอคีดามาสีม่วงก็ได้อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าปีกสีม่วงมันจะเป็นอะไร ไม่เคยได้เลยตั้งแต่สุ่มมา 2,000 กว่าเม็ดเนี่ย 2-3,000 เม็ดเนี่ย ไม่เคยได้สีม่วงเลยนะฮะ ดูซิว่าวันนี้สีม่วงจะมาไหม 54เฮีย54 Assault Damage ไม่เอา ทะลุคี Absorb 8ไม่เอา ม่วงมา ม่วง ม่วงมา ATK Top ก็ได้ เชี่ยยังไงเนี่ย18ที่สุดคือ ATK 54 หรือ 60เนี่ยที่ผมไม่เคยเทียบเพราะถ้าผมจำไม่ได้ละ แต่ปีกฟ้ามาบ่อยแต่มันไม่ใช่ออฟที่เราต้องการยังไงล่ะ โอ้โห ประทานโทษนะฮะโอ้72โอ้ยนี่ดี แต่ว่าเรามาได้ครึ่งทางอ่ะ คือ72ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ72ดีนะ ถ้าเป็นอันบนถ้าอันบนมันจะเป็นแอมอ่ะ โอ้โหเหี้ยกัดก้อนไปกินหวานไหมวะ ลองอันบนก็ได้อันบน ATK 60ดูซิว่า จะมาไหมไม่ใช่อันล่างคือติดที่ว่าอันล่างแม่ง72เฮ้ย72คือเดือไปคือเยอะมากอะ ผมไม่เคยได้มากกว่านั้นเลยไง45 Ignore M3 เฮ้ยมาว่ะข้างบนก็มาว่ะวันนี้ ขอแล้วครับผม แอมมาทางบนขอเป็นแอม ถ้า ATK ต้องมากกว่า60อ่ะ อ๋อพักก่อนพักก่อนพักก่อนโอ้โหโดนไปละ น้องบอกน้องพักก่อนขอพักก่อนนะขอเต้นเต้นผ่อนคลายหน่อย มาต่อ ATK ม่วงก็ได้ สีม่วงอยากเห็นสีม่วงอ่ะ ฮึบโหแล้วมันประเด็นคือมันไม่มีกัก save แบบ save option ด้วยนะ ไม่มีนะ save option มันไม่มีนะATK 15ครับ ไม่ใช่อันที่เราต้องการนะฮะ15ครับ ไม่มาเลยพ่อหนุ่มแอมมา AMP เอา AMP มัน A เหมือนกันแต่มัน ADD ATK 30 Absorb ไม่ใช่ว่ะ สีดีแต่ไม่โอเคนะฮะ ขออย่างเดียวตรงเนี้ยอย่าขึ้นเป็นสีแดงนะ สีแดงมางานงอกนะฮะ ATK 30จะจบตรงนี้หรือจะได้ไปต่อมารอดูฮะ Damage 60 สีม่วงไป add damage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  พักก่อนพักก่อน หุยเพลง add damage เยอะมากอะ เดี๋ยวต้องโชว์ปีกเราไม่ได้โชว์ปีกไง เราไม่ได้โชว์ปีกไง นี่มันต้องโชว์ Frost Wing ด้วยเน่ มา full option รอบนี้ full option ครับมาเอ้ยไอ้ damage 75มาทรงดีทรงดี damage 45ครับอุ้ยเมื่อกี้ absorb เท่าไหร่1,200โอ้ absorb damage ดีแต่กูต้องการ damage ไงประเด็นอะกูไม่ได้ต้องการป้องกัน ATK 15โอ้โหหมดไอ้เหี้ย หมดตูดแล้ว โอ้1,000 เมตรที่ทุกคนส่งมา นี่ได้มาอีก10ไม่พอฮะ150แล้วกันก็อีก49 เมตรไป สุดท้ายละ สุดท้ายของเราจริงๆแล้ว4มันกี่ทีไม่รู้อ่ะน่าจะ10กี่ทีวะ ช่างมันแล้วกันนะไปว่า ต้องดีกว่าอันเนี้ยไป โอ้โห30 damage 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 โอ้โห damage damage ไม่พักเลยฮะ15โอ้โหคุณพ่อ คุณพ่อคุณเจ้าคุณพ่อโอ้ my god โอ้15โอ้แอดอ่ะโอ้ ATK 15โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมดจนได้ ATK เท่าเดิมเพิ่มเติมคือดูดเลือดแรงขึ้นนิดหน่อยถามว่าต้องการไหมกูไม่ได้ต้องการ ก็จบกันไปเท่านี้นะจ๊ะ